สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาปัญหากฎหมายได้นะคะ กับอาจารย์สมบัติวงศ์กำแหงค่ะสภาทนายความที่เบอร์เดิมนะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด เก้า ค่ะ สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์สมบัติได้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยนะคะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ วันนี้สิ่งที่เราพูดกันน่าจะเป็นเรื่องของใกล้ตัวนะคะของใครหลาย
ครับ
ๆ คนเพราะว่าเราเพิ่งผ่านเทศกาลช่วงวันหยุดยาวมาช่วงปีใหม่
อืม หยุดยาวเสร็จก็มีข่าวดีต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำปรับเป็น
อืม ใช่
สามร้อย บาท
ใช่นะคะ
ทั่วประเทศใช่ไหม
คือคนที่เป็นแรงงานเนี่ยอาจจะดีใจ แต่ผู้ประกอบการเนี่ยเขาอาจจะไม่ดีใจก็ได้
ครับ
เพราะเห็นข่าววันนี้นะคะอาจารย์เห็นบอกว่ามีโรงงานเนี่ยปิดกิจการหลาย
อืม ครับ
ๆ ที่แล้ว แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้กัน
ครับ อืม
เราพูดถึงเทศกาลปีใหม่กันก่อน
ครับ
ช่วงที่ทำงานช่วงปีใหม่ อย่างดิฉันเองเนี่ยถือว่าเป็นแรงงานคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นพนักงานเงินเดือน
ครับ
ช่วงเทศกาลปีใหม่ ถ้าดิฉันทำงานหยุดยาวในวันปีใหม่ มันสามารถได้สิทธิ ค่า โอ ที ค่าอื่น ๆ หรือว่ามันมากกว่าเทศกาลอื่น ๆ ไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วงานโดยทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นการทำงานประจำประจำประจำในแต่ละครั้งเนี่ยถัวเฉลี่ยเงินเดือนเราออกมามันจะคิดออกมาเป็นชั่วโมงได้ว่าชั่วโมงละเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ในในส่วนค่าจ้างค่าจ้างกรณีที่จ่ายเป็นชั่วโมงต่อหารออกไปต่อชั่วโมงเนี่ย
อืมอืม
มันจะต้องหารทั้งเดือนรวมทั้งวันหยุดด้วย แปลว่าวันหยุดที่เราทำงานหรือไม่ทำงานเราก็ได้รับเงิน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราต้องมาทำงาน วันหยุด
ค่ะ
แปลว่า เราไม่ทำเราก็ได้รับเงิน เพราะฉะนั้นการที่มาทำเราก็ต้องได้รับเงินเพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นแปลว่าการมาทำงานในวันหยุดเนี่ยจะได้ค่าแรงเป็นสองเด้ง
อืม ค่ะ อื
ต่อชั่วโมงนะครับ
มสมมติวันหนึ่งเราได้ สามร้อย บาทต่อวันถ้าดิฉันมาทำงานปีใหม่ดิฉันได้
ครับ
สี่ร้อย เอ้ยไม่ใช่สี่หกร้อยบาทเหรอคะ
สามร้อยบาทต่อวันสามร้อยบาทต่อวัน ถ้าทำจำนวนชั่วโมงเท่ากันก็ต้องคูณเป็นสองเท่าเป็นสองแรงไปนะครับ
อืม
เพราะว่า
อืม เป็นสองเด้ง
วันหยุดเนี่ยได้อยู่แล้ว
อืม
เมื่อมาทำเพิ่มต้องได้เพิ่มของวันหยุดอีกต่างหาก
ค่ะ อ๋อสมมติว่าถ้าวันหยุดได้สัก สองร้อยห้าสิบ
ครับ
ถ้าเรามาทำวันหยุดเพิ่มอีกสองเด้งดิฉันได้ ห้าร้อย บาท
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม นะคะ แล้วมันแตกต่างกันไหม ถ้าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่กับนักขัตฤกษ์อื่น ๆ วิสาขะเข้าพรรษา
ครับ
เด้งเดียวกันหรือเปล่าคะ
คือคือคือจริงๆจริงๆก็มีวันหยุดอยู่แล้ว ทีนี้ไอ้การหยุดตามกฎหมายเนี่ยแปลว่าอาจจะต้องมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ปีหนึ่งจำนวนกี่วันกี่วันนะครับอาจจะสมมติ
อืม ค่ะ
สิบสาม วัน ถ้าใน สิบสาม วันงานของเราจำเป็นที่บอกว่าจะต้องทำและหยุดไม่ได้
ค่ะ
ก็อาจจะตกลงเอาวันหยุด สิบสาม วันเนี่ยไปหยุดวันอื่นก็ได้
อื
ก็จะได้กลับมาชดเชยกันนะครับ
ม อืม
ทีนี้ถ้าถ้าเขาหยุดแล้วไม่ได้หยุด
ค่ะ
แล้วยังมาทำงานอยู่ไอ้การทำงานในวันหยุดก็ต้องได้ค่าจ้างเพิ่มเข้าไปอันอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นกรณีที่ที่ต้องจ่าย
อืม อื ม ค่ะ อืม
ก็โดยหลักเหมือนที่เราว่า
โดยหลักอยู่แล้ว
ไม่ทำก็ได้
นะคะ
เพราะฉะนั้นมาทำก็ต้องได้เพิ่ม
อืม
ที่มันจะมีมีจุดอีกจุดหนึ่งก็คือกรณีที่ถ้าเผื่อเราทำงานวันธรรมดา
อืม ค่ะ
แล้วเราต้องทำ โอ ที เพิ่มนะครับ
อืม
อันนั้นก็จะได้เท่าครึ่ง
อืมอันนี้คือถ้าทำงานเกินแปดชั่วโมง
นะครับต่อต่อชั่วโมง ถูกก็ต้องเว้นวรรคไปก่อนหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ค่อยมาทำอย่างน้อยต้องเว้นสามสิบ
อืม อ๋อค่ะ
นาทีให้พัก
อืม ๆ ๆ
เพราะถ้าไม่พักเนี่ยการทำต่อถือว่าไม่มีประสิทธิภาพนะครับ
อื
แล้วก็หารจำนวนชั่วโมงตามที่ทำเนี่ยเท่าครึ่งเท่าครึ่งไป
มค่ะ อืม ๆ ๆ
แต่ถ้าเป็นกรณีการทำงานในวันหยุดของของเอ่อมี
ค่ะ
โอ ที วันหยุดด้วยเนี่ยมันจะกลายเป็นสามเท่า
อืมๆ อืม สาม เท่าเลยเหรอคะ?
นะครับ ก็ หนึ่งจุดห้าคูณสอง
อืม
ก็เป็นสาม
อื
นะครับ เพราะฉะนั้นชั่วโมงที่ทำโอ
ม ค่ะ
ที ของวันหยุดเนี่ยจะเป็นสามเท่า
อืม
แต่ถ้าชั่วโมงที่ทำปกติของวันหยุดจะเป็นสองเท่า
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าถ้าสมมุติว่าวันหยุดที่ดิฉันมาทำงาน แล้วถ้าเกินเวลาพักไปแล้ว
ครับ เกินเวลา
หนึ่ง ชั่วโมง แล้วไปทำโอทีต่อได้ สามเท่า
สามเท่าถูกต้อง
สามเด้งเลย
ถูกต้องครับ
อืม นะคะ
ดังนั้นอันนี้เป็นข้อกำหนดตามกฎหมายที่เขียนเอาไว้ว่าทุกคนจะต้องได้ตามนี้ ที่สถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นขณะนี้อาจจะบอกว่าโอ้นายจ้างก็ไม่ไหว
อืม ค่ะ อืม
นายจ้างนายจ้างก็ไปคุยกับลูกจ้างลูกจ้างก็บอกว่าไม่ไหวก็เอาอย่างนี้แล้วกันเราตกลงยกเว้นเลยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ หยวน ๆ กันไป
เอาเป็นว่าถ้าเบื่อมาทำงานในวันหยุดหรือไม่วันหยุดปุ๊บผมคิดเด้งเดียวเราไปตกลงกันเรียบร้อยหมด
อืมๆค่ะ
สัญญาอย่างนี้เนี่ยแม้จะทำด้วยการที่มีการเซ็นสัญญาบันทึกกันเรียบร้อยเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้มันกลายเป็นว่าเท่ากับข้อตกลงตัวนี้ขัดต่อกฎหมาย
อืม ถึงไปทำ
กฎหมายคุ้มครอง
ทำข้อตกลงกันเองก็ตาม
ครับกฎหมายคุ้มครองแรงงานเขาบอกเป็นการคุ้มครองแรงงานเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย
อืม ค่ะ
ของประชาชน
อืม
กฎหมายตัวนี้มองไว้เลยว่าอำนาจต่อรองระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยลูกจ้างมีอำนาจต่อรองน้อยกว่า
ค่ะ
และเมื่อลูกจ้างมีอำนาจต่อรองน้อยกว่าเนี่ย
อืม
การที่เจรจากันแล้วลูกจ้างยอมเซ็นชื่อทางกฎหมายก็บอกว่าข้อตกลงนี้เป็นโมฆะใช้บังคับไม่ได้
ค่ะ อืม
แปลว่าแปลว่าลูกจ้างสละสิทธิ์ก็ยังยังต้องจ่ายตามกฎหมาย
ค่ะ ยังไงก็ต้องจ่ายกัน เพราะตามกฎหมายแรงงานมันระบุไว้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วถ้าเราย้อนกลับไป
บังคับเลย
อันนี้เราได้แน่ๆแล้วล่ะ เราทำปีใหม่ทำสงกรานต์ได้แน่ๆสองเด้งทำเกินโอทีวันหยุดได้อีกสามเด้งแต่ถ้าเป็น
อืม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 ครับ ครับ ครับ
สามร้อย บาททุกวันนี้ถ้ามีการตกลงกันเอง
ครับ
เขาไม่ขึ้นให้ สามร้อย
อืม
อ่า เราเป็นในฐานะเป็นลูกจ้าง เราบอกว่าไม่เป็นไรหรอกหยวนๆกันกลัวผู้ประกอบการจะต้องปิดโรงงาน
ครับ อืม
อันนี้กฎหมายเอื้อไหมคะ
ตรงนี้ค่าแรงขั้นต่ำนะครับกำหนดไว้เป็นมาตรฐานว่ายังไงต้องให้ต้องให้แรงงานอยู่ได้เพราะฉะนั้นก็จะมีประเด็นว่าการที่ไปตกลงไม่จ่ายตามกฎหมายบังคับเนี่ยมันก็ยังมีความผิดตามกฎหมายเหมือนกันข้อตกลงนั้นใช้บังคับไม่ได้
อืม ค่ะ อืม อ๋อ ก็คล้ายๆกัน
ถ้าลูกจ้างเรียกร้องสิทธิ์ขึ้นมาเมื่อไหร่หรือว่าทางแรงงานออกไปตรวจสอบแล้วเจอว่าไม่ปฏิบัติตามที่คำสั่งทางราชการหรือกฎหมายกำหนดออกมาเนี่ยก็จะเป็นความผิดของกฎหมายได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้เป็นความผิดเหมือนกัน
อาจจะถูกดำเนินคดีได้ด้วยนะครับแปลว่ากำหนดแล้วให้จ่ายต้องจ่าย
อืมนะคะ อืมอืมอืม
นะครับต้องจ่ายที่มันจะจะมีประเด็นอีกบางประเด็นเช่นกรณีที่บอกว่าเอาละ
นะคะ
ค่าแรงปกติสามร้อยบาท
ค่ะ อืม
แต่ผมไม่ได้สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นแรงงานฝีมือ
อ๋อนะคะคืองานฝีมืออืมๆ
อย่างเนี้ยก็จ่ายให้ผมตลอดมาแต่ผมต้องทำเสาร์อาทิตย์ด้วย
ค่ะ
พอเสาร์อาทิตย์มาทำเนี่ย
อืม
ก็ให้สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ไม่ได้ใช่ไหม
ตรงนี้จะเป็นประเด็นนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ว่าไอ้วันเสาร์อาทิตย์ที่มาทำเนี่ยถ้าปกติเป็นวันหยุดแล้วมันเกินกว่าระยะเวลาที่กฎหมายให้ทำเช่นเช่นอาจจะต้องทำสัปดาห์หนึ่งสี่สิบแปดชั่วโมงอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ อืม
พอเกินสี่สิบแปดชั่วโมงมาถือว่าเป็น โอ ที
ๆ ค่ะ
ตกลงบอกไม่เอา โอ ที ก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกัน ตามกฎหมายกำหนด คุณต้องให้
ตกลงบอกวันหยุดเอาเรื่องเดียวก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน
<chuckles> นะคะคือกฎหมายเขาไว้คุ้มครองแรงงานนะคะ
นะครับ ถูกต้อง
คุณจะไปตกลงไปหยวนๆกับผู้ประกอบการมันไม่ได้
อืมอืม
คุณทำงานยังไงก็ต้องได้สิทธิ์ของตัวเองใช่ไหมคะ
ครับ ครับแต่ถ้าเปลี่ยนสภาพการจ้าง
อืม
เปลี่ยนสภาพการจ้างเพราะเงื่อนไขที่มีข้อตกลงกันอยู่เนี่ย
ๆค่ะ
นายจ้างกับลูกจ้างสมัครใจตกลงกันเปลี่ยนแปลงโอ้ค่าจ้างตอนนี้บริษัทอาจจะอยู่ในขั้นที่แบกรับไม่ไหวถ้าจ้างแรงงานทุกคนอัตราเงินเดือนเท่านี้ต่อไปอาจจะมีปัญหาบริษัทต้องปิดแน่นอน
อืม ค่ะ อืม
หรือไม่งั้นบริษัทจะต้องเลิกจ้างพนักงานออกไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เอาอย่างนั้นเลยประชุมกันทั้งหมดเลยทั้งบริษัทเลยบอกว่ากรณีอย่างนี้ลูกจ้างทั้งหมดนะครับเพื่อให้ทุกคนอยู่ได้
อืม ค่ะ
ไม่มีใครต้องไปจากบริษัท
ค่ะ
เราลดเงินเดือนลงมาคนละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมถ้าโอเคก็ตกลงกันเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างกันใหม่
อ๋อนะคะ อันนี้ได้
อันนี้ได้
ย แต่ว่าถ้า สามร้อย บาทที่กำหนด อันนี้เป็นขั้นต่ำ ไม่ได้
ขั้นต่ำ ต่ำกว่านี้ไม่ได้
อืม นะคะ อันนี้ต้องรู้ไว้สำหรับเป็นเรื่องเป็นสิทธิของลูกจ้าง
<laughs> ใช่ครับ
หรือว่าอย่างแรงงานอย่างพวกเรากันแต่ตอนนี้มีสายจากทางบ้านมารออาจารย์อยู่แล้วค่ะ
ครับ ถูกต้อง ครับ
คุณนิกนะคะ ปรึกษาเรื่องของปัญหามรดกค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะสอบถามอาจารย์อันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนเขานะคะคือว่าเพื่อ
เอ่ อ
คุณนิกคะ
นเขา
ไม่ได้ยินนะคะ
ได้ยินไหมคะ
อ่า ได้ยินแล้วค่ะตอนนี้
คือว่าเอ่อเพื่อนเขาเนี่ยค่ะอยู่กินกับสามีเป็นเวลาสามสิบปีนะคะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ช่วยกันทำมาหากินและจนกระทั่งเรียกว่ารวยอ่ะแล้วพอแฟนเขาอ่ะเออใกล้จะตายแล้วก็ป่วย
อยู่กินกันกี่ปีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใส่รูปไปแล้วค่ะอาจารย์นะคะ
สายหลุดไปแล้วเอาว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยากันโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ย
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไป ค่ะ อืม
โดยหลักก็คือทรัพย์สินต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะไม่ถือว่าเป็นสินสมรส
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ไอ้ต่างคนต่างมีทรัพย์สินอยู่แล้วอันนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลยนะครับ
อืม
เอามาหารเอามาแชร์เอามาแบ่งอะไรกันไม่ได้ทั้งสิ้น
ค่ะ
ทีนี้ถ้าถ้าในกรณีที่สามีภรรยาที่อยู่อยู่กันโดยพฤตินัย
อืม
เรียกว่าไม่ใช่นิตินัยคือไม่ได้ไปจดทะเบียน
ค่ะ
ถ้าจดทะเบียนไม่มีปัญหาอะไรได้มาเนี่ยกฎหมายบอกคนละครึ่งหมด
อืม หารครึ่งหมดอืม
อ่าแต่เมื่อเมื่อไม่ได้จดทะเบียนสมรส